คำเอ๋ย กำนี้ฟังก่อยฟังก่อนข้า ลุงแลป้าปี้น้องตังหลาย ป้อแม่เจ้าตังหลายเต็มตี้วิหารกว้าง อันเป๋นนักศึกษาหลายๆ บ้าน ซ้ำมาจ่อยปันแฮง ก็เปื้อสังฆะได้มาแต่งมาแป๋งเหตุมีปันอี้ เฮาจู้กั๋นตี้นี่เป๋นม่วนเป๋นเซอ มาลำตวยก็นึ่งคนใดก็เป๋นเจ้อจ๋ารย์สายเคอ จ่อยแฮงกั๋นขึ้นเออปี้ คำเอ๋ย กำนี้จะเลินมาแต่หนังสือจาภาษา ก็นึ่งคนใดก็เปิดหูมืนต๋า อันเขียนปอได้ ขวบปี๋จ๋ำสู่ไก่มาแล้ววัดเป๋นปอย ปริยัติเปิ้นอามคอยสอบธรรมไขแก่ แล้วก็อ่านเสินซอเพลงมาแต่หลายตี้นานา ในเวียงอำกาซ้ำปาตังบ้านนอกแตง ใผก็ได้เรียนปองแจ้งมาแทงได้เข่งกั๋นตวย เหมือนไม้ก๋านสอดต๋าก๋วยอำผิดสักข้อปี๋ คำเอ๋ย เปิ้นว่าเฮือใหญ่ก็เปื้อน้ำแม่ลงนอง เปิ้นว่ามองใหญ่ก็เปื้อเปิงกว้าง หางใหญ่ก็เปื้อเฮาใจ๋จับ เปิ้นว่าตับใหญ่ก็เปื้อว่าปุมเป็ด เปิ้นว่าเกียรติใหญ่ก็เปื้อโตสะ มานะใหญ่ก็เปื้อตังเมิกตังเลิง หนังสือเฮาเจริญก็เปื้อป้อแม่สูเฮาหลายหลายบ้าน ใผก็อำจางไหนจานขึ้นใหญ่มาลอยๆ วันนี้มาจ่อยปัน สาวสลิดน้อยดำม้อย ขอขอบคุณตังเซ็งเออปี๋ คำเอ๋ย ในวันเมื่อนี้ข้าจักบอกจี้ในบอกไขจ๋า ใผแลมีลูกบุตรีบุตรา ลูกหลานคำเจ้า หื้อได้เข้าดัดสู่เข้าตี้เก๊าเงาใหญ่ตนครู กันว่าได้ฮู้หันมาแล้วดู ก็เหมือนดังมีอุ้มเงินอุ้มคำอยู่ในปุ๋มใส จ๋นมาลังอำได้จ่ายกิ๋นจู้เดือนวันยาม เหมือนเป๋นเงินเป๋นคำ อำหันมันยอมแสง กำแสนบทนี้อำใจ้ข้าว่าเล่น ยินแล้วขออย่าได้ลืมเออปี๋ คำเอ๋ย กำนี้ข้าขอวาดวางลงสุดตี้นี้ ตี้นี้ยอบปองปอ อำจำนั้นดีเหมือนหมอเสินซอ จ้อยยามเกย เปิ้นเสินกิ๋นจางเสินขอบคุณป้อแม่ปี้น้องในบ้านนอกบ้านเสียแล้ว จะป่อยอำลาข้ายังก่อน